โอเคครับ สวัสดีครับ จะบอกมาบอกวิธีการเปลี่ยนหัวแก๊สง่ายๆครับ หลังจากที่เราคลายตัวนี้ไปแล้วแล้วเลื่อนมาประมาณสักตรงนี้ก็ได้ครับ คลายตรงนี้เลื่อนมาตรงนี้ และวิธีการใส่ นะครับ ให้บิดไปอย่างนี้ครับ บิดช่วยอย่างเงี้ยอย่างเงี้ยครับ บิดปุ๊บมันจะใส่ง่ายเนี่ยครับเห็นไหมแต่ถ้าเราไม่บิดปุ๊บมันจะแน่นตึ๊บเลยครับ แต่ถ้ามันเกินแล้วก็ หมุนไปตัวนี้หมุนไปด้วยครับ เอานี้เอาขาหนีบไว้ นี่ครับประมาณคร่าวๆแล้วหลังจากนั้นเอา กระป๋องแก๊สมาเทียบ กะดูว่าเออด้านนี้มันพอดี แล้วก็ด้านนี้มันพอดีเราสามารถดัดได้มันตรงครับเนี่ย ให้มันตรงแนวกัน ด้านนี้ก็มันตรงแนว หลังจากนั้นก็ เลื่อนตัวนี้มาใส่ไว้เหมือนเดิม แต่ถ้าเรามีสักุไลก็สักุไลก็ได้ครับกุญแจอะไรก็ได้ แล้วก็ขันไว้ แน่นเหมือนเดิมครับ ก็โอเคสวยงาม ง่ายๆครับ ครับ สวัสดีครับ